สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำโมก็จะ มารีวิวสกุชี่ที่เราทำเองนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ เราเพิ่งเป็นเด็กใหม่นะ เพิ่งลง YouTube ได้แค่ 4-5 อันเองนะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง ความจริงมันไม่สโลว์หรอกนะคะ มันใช้ถุงเอา มันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทำยังไงก็ได้ไม่สโลว์เลย เพราะเราใช้ฟองน้ำนะคะ เป็นหน้าหนึ่งเป็นหน้านอนหลับกับหน้าหนึ่งเป็นหน้าคนสวย คนตาหวาน <laughs> ต่อมานะคะ เป็น อะไรสักอย่างเลยค่ะ มันจะไม่สโลว์เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นฟองน้ำนะคะ อันต่อมานะคะ เมื่อกี้น้องเรานะคะ อันต่อมาเป็นสกุชี่มันโถนะคะ มีกลิ่นด้วย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสกุชี่งอน ส่วนอันนี้เป็นสกุชี่โอโอ เราชอบมันโถมาก มันน่ารักนะคะ น่ารัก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 มาก เราชอบรีดลมออกนะ รีดลมออก มันแบนแต่ ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ อันสุดท้ายนะคะเป็นไฮไลท์ เยลโลโอ้โห นะคะ เราไม่ได้ซื้อมานะคะ เราทำเอง เห็นไหมยังมีรอยแม็กเลย เราแม็กเอามันไม่ติดกาวอะ อันนี้ไม่ slow ไม่ slow ทุกอันเลย แต่ว่านุ่มเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ ดูอันนี้แล้วกันนะคะ ดูในถุงมันเหมือน slow ใช่ไหมคะ แต่ว่าแกะออกมามันนุ่มเฉยๆนะคะ เราแกะออกมาให้ดูนะ นี่นะคะก็เลยกี้น้องเราเอง ไม่สโลว์นะคะ <laughs> ทาสีก็ไม่เนียนนะ แต่ว่าก็ชอบ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากนะคะที่ว่ารับชม อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าไม่พลาดแน่นอน